ครับก็สวัสดีนะครับ เย็นวันนี้ก็เย็นวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้เราผลิตเสื้อนะครับ เสื้อสี ปีกแมงทับนะครับ หรือว่าน้ำเงิน เขียวๆนะครับ ตัวเสื้อก็จะเป็นเสื้อ แขนสั้นนะครับ แขนสูทเป็นซาฟารีนะครับ แล้วก็ มีผ้าอัด ทั้งตัวนะครับ ซับครึ่งตัวนะครับ เป็นลายขอนะครับ ลายขอ ที่กำลังนิยมกันทุกวันนะครับ ชายเสื้อก็จะมีลาย เป็นชั้นเป็นชั้นนะครับ เป็นขอบ ใส่แล้วภูมิฐานนะครับ สนใจก็ สั่งผลิตได้นะครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เก้า สาม หนึ่ง หนึ่ง หก เจ็ด นะครับ ร้านเสื้อแม่สุนีนะครับอำเภอบึงบูรนะครับ จังหวัดศรีสะเกษครับ ครับรายงานเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ